ตางหักตางหักอันวาน่นเป็นคอความง่ายงายเซตากลวยนามันมีตีป่องนําแห้งหนากอบนั้นเฮาอ่อนกันมาแตกเนื่องโดยรู้ว่าตัางหักนั่นมันเหมือนอีสังหลายหต่างหักในเหมือนหนังไพเต้นมีสายเฮอแรงอยู่เซตา้าก้วยนามันมีป้านาตาตัางหักในเหมือนหนังต้นไม้โหลก้นโดยถึงลุ่มลาเอาใสา่ส ตางหักในเหมือนหนังสายล้มซ้ำวา้ยุยอ่ำหันสซตากอเฮทไทยเฮ้ากัดเย็นตั้งโตแเลยโหใสตางหักในเหมือนหนังไพอุ่นดีอยู่เซตากอสั่งเป็นเพไห้ยตอนตาเฮาไหลตางหักในเหมือนเม็ดผลใหม่ไม่เต้เฮทไทยเฮากัดเย็นใสเผสื่อหึงนั่นมาเฮทไทยเฮากัดสันกอตั้งโตต่างหักในเหมือนหนังก้อนถามย้อนอ่ำหูคอตอบแล่ใกล้วนเอาห้งกอย ต่างหักในเหมือนหนังกาเวอยิงแหลนซ่อมยอบมันยังแค้นแดลนไปกล้วยหนาป้อซุกอยู่นิ่มนิ่มมันไกล้มินเขามาหาต่างหักในเหมือนหนังหมอกมันมวยห่างนีง่ามหนา้ากล้วยกามันมีน้ำต่างหักในเหมือนหนังยุง่งป้อกินอิ่มเย้าไก่้มินปลายก่อแปดต่างหักสู่เขาคาลูเหมือนหนังอีสังขะ